SQ ครับ บริษัทสหกลอิควิปเมนต์จำกัดมหาชน FC ช่อง YouTube ขอมา แต่คนขอมาอยู่ในกลุ่มรายแล้วนะ อสังหาอีกแล้วจ้า โอ้ยโหดทุกตัวเนาะ ให้บริการงานด้านการทำเหมืองแร่ครบวงจรถ่านหินโอ้ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ SQ ครับโหรายย่อยจัดไปแล้วจ้า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รายใหญ่เป็นบริษัทครับ อืม โอ้โหแต่คนเขาถือแบบเยอะนะ แต่ละคนถือไม่มีศูนย์จุดเลยมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วอะนะครับ บุคคลก็ถือเยอะนะครับ ไทย ดี วี อาร์ ก็อยู่นะ อืม มีบริษัทเป็น เป็น เป็นรายใหญ่สองท่านอยู่ข้างบนนะครับ งบการเงิน SQ ครับ หนี้สินรวม เจ็ดพันหกร้อยสี่ ล้าน สินทรัพย์รวมหมื่นล้าน อืม เกินมานิดนึงนะ เกินมา สองพัน ล้านนะครับ ที่ผมมองว่าเยอะนะ เออ ตัวนี้ดีอ่ะ ดียังไงเหรอ สามร้อยหกสิบ ล้านกำไรนะ ติดลบ สองร้อยแปดสิบสี่ ล้าน กลับมากำไร หนึ่ง ล้าน กลับมากำไร สองร้อยสี่สิบ ล้าน เฮ้ย มากำไรปี หกสาม โควิดด้วย อืม เอา อี สิบ ไปเลยจ้ากำไรเยอะเลย ปันผลไม่มี เพิ่งมามีปีนี้ เออ ดีซะงั้น เออ มุมมองเป็นดีอะนะ นี่เยอะก็ไม่ว่าหรอกนะครับ เพราะว่าอสังหาไง SQ ครับ ราคาปัจจุบันเท่าไหร่ สองบาทสิบ เห็นไหม ราคาเส้นสองพันบาท เก้าสิบห้า สตางค์ อืม ก็ยังห่างกันไม่เยอะนะ ยังห่างกันไม่เยอะนะ ดูภาพใหญ่ไหม อืม เห็นอะไรไหมครับ อืม แจ่ม SQ เป็นหุ้น ไอ พี โอ ปลายปี สองพันสิบเจ็ด เข้ามาทำฐานอยู่แถวนี้ครับ สามบาท เก้าสิบสอง สตางค์ ขึ้นไปทำสถานที่ท่องเที่ยวไว้ แปดบาท สี่สิบ ตังค์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องใส่เสื้อกันหนาวมากๆ ปากสั่นกันเลย สร้างราคาน่ารักไว้ น่ารักที่เราไม่เคยได้อยู่ เก้าสิบแปด สตางค์ โอ้ย อยากได้ ตีเส้นเทรนเส้นกดจาก แปดบาท สี่สิบ ลงมา เก้าสิบแปด สตางค์ครับ สังเกตได้ว่าถ้าเกิดหุ้นมันไม่ไซด์เวย์เยอะ มันจะตีเส้นง่ายถูกไหม แต่ถ้ามันกราฟนอนๆมากๆเงี้ย โอ้ ตีไม่ไหวนะ ต้องไปตีใน day นะครับ ปรับเป็น day จัดทรงเส้นก่อน หุ้นที่ขึ้นมาสูงๆแล้วปรับฐานลึกๆอะครับ สักวันมันต้องเป็นขาขึ้น โอ้โห แม่งกูจะพูดเป็น สารคดีทำไมเนี่ย สักวันฉันจะกลับมา <laughs> เอส คิว ต้นเทนปะอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น นี่ครับ เส้นเทนเส้นกดบอกว่า เอส คิว เนี่ย เริ่มเป็นขาขึ้นประมาณบาทห้าสิบ บาทห้าสิบนะ แต่เส้นสองร้อยวันบอกว่าประมาณบาทแปดสิบนะ เห็นไหม เห็นการขึ้นมาเทสไหมครับ ลงมาจากกี่บาทนะ จำได้ไหม แปดบาทป่ะ ลงมากระแทก ตึ้ง ชน ย่อ ชน ย่อ ชน พอย่อไม่หลุดเห็นไหมครับ นี่ดูปลายลูกศร ย่อไม่หลุดปุ๊บ เริ่มทรงตัว เริ่มทรงตัวได้แล้ว อ่า อ่า ไม่หลุดปุ๊บ เดี๋ยวสะพัดขึ้นใหม่ ตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อน เอส คิว มาจากกี่บาทนะ โอ้โห แปดบาทสี่สิบ ลงมา เก้าสิบแปด สตังค์ อืม โอ้ สะใจเลย สร้างราคาไซด์เวย์ไว้ครับ กรอบใหญ่ก็คือ สองบาทห้าสิบสี่ และ บาทสี่สิบเก้า สตังค์ อืม เนี่ยไหมเขาต้องไซด์เวย์ก่อน แล้วก็ แล้วก็ใช้เส้น สองร้อย วันเป็นค่ากลางดูว่า เออ จากกรอบไซด์เวย์เนี้ย มันไปอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันเนี่ย นานหรือยัง อ่า นานหรือยังนะครับ เราก็มาอ่านแนวรับแนวต้านครับ ว่าเขาจะขึ้นหรือเขาจะลงเนาะ แนวรับ แนวรับหลังพิงฝาเลยตัวนี้ บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ เพราะถ้าหลุดบาท เก้าสิบเก้า ต้องคงจะหลุดบาท เก้าสิบห้า นะครับ เพราะมันใกล้กันมาก แนวรับใกล้สุด สองบาทหกตังค์ อ่า แนวต้านใกล้สุด สองบาทสิบหก สตางค์ แนวต้านถัดไป สองบาทยี่สิบสอง สตางค์ แนวต้านถัดไป สองบาทยี่สิบแปด สตางค์ เนี่ยถ้าเริ่ม เริ่มยืนขึ้น สองบาทยี่สิบแปด เนี่ยจะดีแล้ว มุมมองจะเป็น จะเป็น จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ แรงซื้อมากกว่าแรงขายแล้ว อืม แนวต้านถัดไป สองบาทสี่สิบ แนวต้านถัดไป สองบาทสี่สิบหก อ่า ประมาณเนี้ย ถ้าเบรก สองบาทห้าสี่ ได้นะ โอ้โห พุ่งกระฉูด เอส คิว เนี่ย เป็นหุ้น ไอ พี โอ ด้วย อย่างน้อยเขาต้องแบบ ลากกลับไปทำกำไรอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอขยายนะ ตีมองไม่เห็นนะครับ อ่า ถ้าผ่าน สองบาทสี่หก ได้ไหม กับ สองบาทห้าสี่ นะ มันก็จะขึ้นมาทำลายด่านตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ก่อนไล่แนวต้านไปก่อนนะครับ น่าจะสามบาทเนาะแถวนี้เนาะสามบาทก่อนนะครับสามบาทแบบสักสามบาทสอง สามบาทห้าวันนี้ไม่เกินนี้ครับ คุณต้องสังเกตด้วยว่าหุ้นเนี่ยมันมาจากแปดบาท มันลงไปเก้าสิบแปดสตางค์เพื่ออะไร เออ มันแพนิคเหรอ ไม่ใช่หรอกครับ เพราะว่าเขาเทกำไรตรงแปดบาทไปแล้วไง เมื่อเขาปล่อยของออก เขาก็ต้องลงมาเก็บของในที่ต่ำไปขายที่สูงเหมือนเดิม เขาเรียกว่าเป็นเกมราคารอบหุ้นครับ ประมาณนี้นะ เห็นไหม จุดนี้นะ แนวต้านนี้นะ สามบาทสองนะ ดูต่อนะครับ เหนือสามบาทสองมีอีกนิดหน่อยนะ มีอีกนิดหน่อย ก็คือจุดนี้ อืม มีคือจุดนี้ ประมาณนี้ก่อน เอส คิว เราตีแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราวัดค่ากลางเอา เอส คิว อ่ะ พอต้นเทรนอยู่แล้วใช่ไหม เอส คิว เนี่ยเราดูใกล้ๆสี่บาทก่อนนะ เพราะว่ากองนี้สังเกตได้ไหมครับ คุณดูกองนี้ก่อน อ่ะผมให้ดูกองนี้ก่อน ถ้าคุณผ่าน สองบาทสี่ สองบาทห้ามาได้นะ กรอบ sideway ที่เราคุยกันนะ จำได้ไหม อ่า กรอบ sideway นี้นะ อ่า สรุปแผน เอส คิว ครับ แนวรับแรก สองบาทหกตังค์ แนวรับหลังพิงฝาบาท เก้าสิบเก้า สตางค์เนาะ เพราะถ้าหลุดบาทเก้าสิบเก้า บาทเก้าสิบห้า ก็ไม่น่าจะเหลือนะครับ มันเป็นเส้นสองร้อยวันไง ถ้าเกิดกราฟราคาหลุดบาทเก้าสิบห้า โอกาสจะย่อมีมากกว่าขึ้นนะครับ นะ ตรงเนี้ยมันเป็นสองบาทกว่าถูกปะ สองบาทกลางๆถูกปะ พอเสร็จปุ๊บ ผ่านตรงนี้ได้ให้ได้ก่อนนะ แล้วขึ้นไปเจอกันตรงนี้ อ่า ต่อไปก็จะเป็น สองบาทกลางถึงสามบาทยี่ แถวนี้นะ แถวนี้นะ ผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อนนะ นะครับ อ่า คุณเห็นด่านนี้ดีๆนะ เยอะเหมือนกันนะครับ กว่าคุณจะผ่านสามบาทยี่กับ กับสามบาทถึงสี่บาทเนี่ย ตรงเนี้ยนะ ตรงเนี้ยนะ อืม สูงสุดของตรงนี้ประมาณสามบาทแปดสิบสองสตางค์นะครับ อืม สามบาทแปดสิบสองสตางค์นะ ถ้าคุณผ่านสามบาทแปดสิบสองสตางค์ได้ ผมจะบอกว่าวิ่งได้ไกล เพราะอะไร ตรงนี้มันไม่ค่อยมีแนวต้านไง ตรงเนี้ย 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 ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวครับ คนแถวเนี้ยนะ คนแถวเนี้ยนะ เขาขายตรงนี้กันหมดละ เออ ถูกไหม เขาลงมารับข้างล่างหมดแล้ว แต่ตรงเนี้ย คนติดอ่ะ คือสมมุติว่ามีคนบอกว่า อ่า สมมติมีสมาชิกผมถามว่า คุณ ฉันน่ะ สะสมตรงนี้ แล้วมาขายตรงนู้น ถูกต้องนะ แต่มีคนบอกว่า เอ้า ฉันก็สะสมราคาเดียวกับคุณเลย ทำไมหุ้นลงอ่ะ เปล่า อีกคนหนึ่งเขาสะสมฝั่งนี้ถูกไหม แต่อีกคนหนึ่งเขาสะสมฝั่งนี้ในราคาเดียวกัน คนเนี้ย สะสมราคาเดียวกันก็จริงนะครับ แต่สะสมผิดเทรน อืม มาสะสมในขาลง มันก็เลยว่า เอ๊ะ ทำไมสะสมแล้วหุ้นลงต่อ อันเนี้ยคุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ว่าตอนที่คุณเข้าไปอ่ะ คุณเข้าในขาลงหรือเปล่า อ่า ถูกไหม ราคาเดียวกันเลยนะ นะคะ เนี่ย ราคาเดียวกัน ราคาเดียวกันเลย แต่ ผิดฝั่ง ถูกไหม ผิดฝั่ง นี่ผมทำติ๊กเกอร์นี้ให้ดูก่อน ถูกไหม เนี่ย ใช้ติ๊กเกอร์นี้ดีกว่า ทุกคนจะชิน อ่ะ เนี่ย ถูกไหม ถูกไหม สะสมในราคาเดียวกัน ประมาณ ประมาณ สี่บาทห้าสิบ อ่ะ ในราคาเดียวกันเลยนะ แต่ทำไมคนเนี้ยกำไร คนเนี้ยเข้าไปสะสมยังขาดทุนอยู่ เพราะคนเนี้ยครับ สะสมผิดฝั่ง ไปสะสมหุ้นในช่วงขาลง มันจึงลงต่อได้อีก เขาจึงขาดทุน เออ คุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ แผนก็ดู ให้มันผ่าน สองบาทห้า ก่อนเนาะ แล้วเจอกัน สามบาทถึง สามบาทยี่ ถูกไหม สามบาทยี่ได้ก็เจอกันสัก สามบาทหก สามบาทแปด ประมาณนี้นะครับ ทำลายด่านทีละด่านนะ SQ ยังเป็นต้นเทรนนะจ๊ะ แต่บอกก่อนนะว่ามันเป็นอสังหา อสังหานะ วิ่งโหดทุกตัวนะนะครับ แต่ถ้าเขาเลือกทางได้เบรก สองบาทสี่ สองบาทห้า ก็คนที่ชอบตัวนี้ก็วางแผนเข้านะครับนะ แล้วแต่นะนะครับ จบแผน SQ ครับ ดูค่ากลาง SQ ไหม อืม ลบก่อนนะ อ่ะ อ่ะ นี่นะครับ แต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเทรดอสังหา ผมบอกก่อน โอ้ย คาดการณ์ยากเกินนะ เนี่ยครับ ค่ากลาง SQ อยู่ สี่ บาท อ่ะ สี่บาทเจ็ดสิบ ประมาณนี้ อืม ประมาณ สี่ บาทถึง สี่บาทเจ็ดสิบ ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอ้ย นี้ยังไม่ไปไหนเลยนะ ยังไม่ไปไหนเลย แต่ผมบอกว่าสังหาเนี่ย มัน มันคาดการณ์ยากนะครับ คาดการณ์ยากไหนจะเรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องจะขายยังไงอะไรแบบนี้ คือผมจะไม่ค่อยเข้าใจอสังหานะครับ ผมก็เลยบอกก่อนนะว่าผมไม่ค่อยเทรดอสังหานะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องเลยครับ ขอบคุณครับ